สวัสดีครับ ผมนายคัสมางทองนะครับคลิปนี้จะมาต่อ วงจรใบงานที่1ครับ ชื่อเรื่องการเขียนโปรแกรมควบคุมแบบจ๊อกกิ้งนะครับ หลักการทำงานครับเมื่อบิดสวิตช์ SS0 ไปตำแหน่ง manual นะครับ บิดสวิตช์ SS1 ไปที่ on นะครับ แล้วเมื่อกดสวิตช์ PB1 ค้างนะครับ สายพานจะเลื่อนไปทางขวา แล้วเมื่อกดสวิตช์ PB2 ค้างไว้นะครับ สายพานจะเลื่อนไปทางซ้ายครับ แล้วขณะกดสวิตช์ PB1 นะครับ จะทำให้หลอดไฟ PL1 ติดครับ หรือถ้ากดสวิตช์ PB2 นะครับ จะทำให้หลอดไฟ PL2 ติดครับ ขณะสายพานทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนเลยนะครับ symbol จะตั้งตามนี้เลยครับ RY 1จะตั้งเป็น 100.00 RY 2จะตั้งเป็น 100.01 PB 1จะตั้งเป็น 0.02 ครับ PB 2จะตั้งเป็น 0.03 PL 1จะตั้งเป็น 100.02 ครับ PL 2เป็นตั้งเป็น 100.03 ครับ SS 0จะตั้งเป็น 0.00 ครับ SS 1จะตั้งเป็น 0.01 ครับ ก็ stop จะเป็น 0.04 ครับ ขั้นแรกนะครับให้ ใส่ SS 0แบบขาปิดนะครับ ต่อไปจะใส่ SS 1ครับแบบขาเปิด ต่อไปจะใส่เป็น stop นะครับแบบขาเปิด ไปจะใส่เป็น PB 1ขาเปิดนะ ก็ใส่ เอาไว้2ขาปิด ก็ใส่ เอาไว้1บรรทัดต่อมาครับจะใส่เป็น SS 0ครับ เป็นขาปิดครับ ต่อไปเป็น SS 1ครับขาเปิด แล้วก็ใส่ stop นะครับ ไปก็ใส่ PB 2นะครับ ก็ ใส่ RY 1ครับ เป็นขาปิดนะครับ ไป output จะเป็น RY2 ครับ ก็ การใส่ output อีกตัวนะครับเป็น PL1 ครับ ส่วนตรงนี้จะใส่เป็น PL2 ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ หลักการทำงานก็ กดบิดสวิตช์ SS0 ไป manual ครับบิดสวิตช์ SS1 ไปที่ on ครับ กดสวิตช์ TB1 ค้างสายพานจะเลื่อนไปทางขวากดสวิตช์ TB2 กดค้างครับสายพานจะเลื่อนไปทางซ้าย ขณะกด TB1 หลอดไฟ PL1 ติดครับถ้ากด TB2 หลอดไฟ PL2 ก็จะติดขณะทำงาน เมื่อกด TB1 หรือ TB2 แล้วถ้าบิดสวิตช์ SS0 เป็นตำแหน่ง auto ครับ บิดสวิตช์ SS1 ไปที่ตำแหน่ง off นะครับ หรือกดสวิตช์ TB5 ครับสายพานก็จะหยุดทำงานครับหลอดไฟ PL1 และ PL2 ก็จะดับด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมนายคัทมาทอง วันนี้จะมาต่อวงจรโปรแกรมควบคุมแบบจ๊อกกิ้งนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ต่อ common กับลบนะครับ ต่อไปนะครับ PB1 ครับต่อ 0.02 ครับ ต่อไปครับ PB2 ครับต่อ 0.03 ต่อไปครับ PB5 ต่อเข้า 0.04 ครับ ต่อไปครับ PL1 ครับต่อเข้า 100.02 ครับ ต่อไปครับ PL2 ต่อเข้า 0 1 100.03 ครับ ต่อไป RY1 ต่อเข้า 100.00 ครับ ต่อไป RY2 เข้า 100.01 นะครับ แล้วก็อย่าลืมต่อคอมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ SS0 เข้า 0.00 นะครับ ต่อไป SS1 เข้า 0.01 นะครับ จากนั้นนะครับทำการ on และลองลงโปรแกรมครับ เมื่อ บิด SS0 ไปที่ manual นะครับ และบิด SS1 ไปที่ on ครับ ทำการกด PB1 นะครับ กดค้างไว้สายพานจะเลื่อนไปทางขวานะครับ แล้วหลอด PL1 จะติดนะครับ เมื่อกด PB2 ครับ สายพานจะเลื่อนไปทางซ้ายครับ หลอด PL2 ก็จะติดนะครับ เมื่อกดสวิตช์ PB1 ค้างไว้นะครับ แล้วทำการกดปุ่ม PB5 นะครับ สายพานก็จะหยุดครับ เมื่อกด PB2 ครับ แล้วกด PB5 สายพานก็จะหยุดครับ ขอจบการนำเสนอเพียงขอบคุณครับ